ตามประวัติตำนานของญี่ปุ่น ในยุคแรกเริ่มนั้น จักรวาลยังคงอยู่ในสภาพความสับสนวุ่นวาย คล้ายกับไข่ขนาดใหญ่ ต่อมาได้เกิดการเคลื่อนไหวของอนุภาค ทำให้เกิดแสงสว่างและอนุภาคที่เบาบางกว่า ลอยขึ้นไปกลายเป็นสวรรค์ชั้นฟ้า ส่วนอนุภาคที่หนักกว่าก็รวมกันกลายเป็นโลกเบื้องล่าง จากนั้นเทพเจ้ากลุ่มแรกที่เรียกว่าโคโตอามะสึคามิได้ถือกำเนิดขึ้นมาเองโดยไม่มีคู่ครอง และหลังจากนั้นก็มีเทพเจ้าองค์อื่นๆทยอยถือกำเนิดขึ้นมาอีกหลายรุ่น ในบรรดาเทพเจ้าทั้งหมด เทพเจ้าสององค์สุดท้าย คือเจ็ดรุ่นแห่งยุคเทพเจ้า คือเทพอิซานากิและเทพีอิซานามิ ซึ่งทั้งคู่เป็นพี่น้องและเป็นคู่สามีภรรยา ทั้งสองได้รับมอบหมายจากเทพเจ้าองค์อื่นๆให้สร้างแผ่นดินขึ้นมา เทพอิซานากิและเทพีอิซานามิได้ยืนอยู่บนสะพานลอยแห่งสวรรค์และใช้หอกอัญมณีแห่งสวงสวรรค์กวนน้ำทะเลที่ยังคงเป็นของเหลว แล้วเมื่อยกหอกขึ้นมา หยดน้ำเค็มที่ปลายหอกได้หยดลงมา และรวมตัวกันเป็นเกาะ ซึ่งเกาะเหล่านั้นในปัจจุบันเรียกว่าญี่ปุ่น ยุคเซ็นโกคุ คือช่วงเวลาแห่งสงครามกลางเมืองของญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นยุคที่กำเนิดขึ้นของจอมพลผู้เปี่ยมด้วยความทะเยอทะยาน นักรบผู้กล้าหาญไม่เกรงกลัวความตาย และซามูไรผู้ยึดมั่นในศักดิ์ศรี ก่อนหน้านี้ ญี่ปุ่นอยู่ภายใต้การปกครองของตระกูลมินาโมโตะในยุคคามาคุระ ซึ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่เมื่ออำนาจของมินาโมโตะเสื่อมลง ตระกูลอาชิคางะจึงก้าวขึ้นมาเป็นโชกุนแทน แต่อย่างไรก็ตาม อำนาจและความยิ่งใหญ่ของอาชิคางะไม่อาจเทียบเท่ากับมินาโมโตะที่เคยครองแผ่นดินได้ เมื่อมาสมัยของอาชิคางะโยชิมาสะ โชกุนรุ่นที่แปด แห่งอาชิคางะ อำนาจของรัฐบาลโชกุนก็เริ่มเสื่อมถอยลงถึงจุดตกต่ำสุด เนื่องจากโชกุนผู้นี้หลงใหลในพิธีชงชาเป็นอย่างมาก จนละเลยกิจการบ้านเมือง ทำให้ประชาชน โดยเฉพาะชาวนาต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส นอกเหนือจากความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว เหล่าไดเมียว หรือเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ ซึ่งเป็นผู้กุมอำนาจทางทหารในภูมิภาค ก็เริ่มคิดแข็งข้อ เพราะนโยบายของอาชิคางะ ที่บังคับให้เหล่าไดเมียว ต้องเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงเพื่อทำการควบคุม ทำให้เหล่าไดเมียวไม่พอใจ และสะสมความคับข้องใจมากขึ้น จนกระทั่งปะทุขึ้นมาเป็นสงครามโอนินในปี หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ผลจากสงครามโอนินทำให้เหล่าไดเมียวแตกแยกเป็นหลายฝ่าย ในขณะที่โชกุนอาชิคางะโยชิมาสะยังคงทำตัวไม่รู้ร้อน เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการจัดพิธีชงชา ทำให้เหล่าไดเมียวแต่ละแคว้นกลายเป็นผู้กุมอำนาจอย่างแท้จริง และสงครามก็เริ่มดำเนินขึ้นไปเรื่อยๆ แม้โยชิมาสะจะพยายามแก้ไขในภายหลัง แต่สุดท้ายมันก็สายเกินไปเสียแล้ว เมื่อโยชิมาสะพยายามริดทอนกำลังของเหล่าไดเมียว และสร้างความมั่นคงทางการเงินและการทหารของตนเอง โดยการขูดรีดภาษีจากประชาชนในอัตราที่สูงลิบลิ่ว ซ้ำยังมีพ่อค้าที่คอยขูดรีดดอกเบี้ยจากชาวนา ชาวนาซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นจึงได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัสและเกิดการต่อต้าน ชาวนาและคนยากจนรวมถึงซามูไรขั้นต่ำบางส่วนได้รวมพลังกันก่อตั้งเป็นกำลังของตนเองที่เรียกกันว่ากองกำลังอิกิ กองกำลังนี้จะทำหน้าที่บุกเข้าเมืองหลวงเพื่อปล้นสะดมเป็นหลัก พวกเขาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำการรัฐประหารหรือการเปลี่ยนแปลงปกครองของประเทศ เพียงแค่ต้องการปล้นชิงทรัพย์สินของชาวเมืองเท่านั้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้คือกลุ่มอิโกะ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเหล่าพระสงฆ์ในศาสนาพุทธนิกายหนึ่งของญี่ปุ่น ที่มีการฝึกฝนวิชาการต่อสู้ในรูปแบบของซามูไร พระเหล่านี้เป็นที่นับถือของชาวบ้านอย่างมาก เพราะยามที่ชาวบ้านถูกโจรหรือทหารหนีทัพเข้าปล้น พระเหล่านี้จะออกมาช่วยเหลือชาวบ้าน นี่จึงเป็นกองกำลังที่ชาวบ้านให้การสนับสนุนเป็นอย่างมาก และในภายหลังได้เข้าร่วมกับกองทัพของโทงาชิมาชิกะ เจ้าเมืองแห่งคางะ กองกำลังนี้จึงถูกเรียกว่ากองกำลังนักรบศักดิ์สิทธิ์ แต่ต่อมาเมื่อโทงาชิเจ้าเมืองของคางะ พยายามตีความบทบาทของกองทัพอิโกะในแบบที่ต้องเสียสละชีวิตในสงครามแต่เพียงผู้เดียว ทำให้เรานักรบพระจึงไม่อาจทนได้อีก พวกเขาจึงทำการก่อกบฏขึ้น และเรียกตัวเองว่า ฮิโกะอิกิ และทำการขับไล่เจ้าเมืองโทงาชิออกไป จากนั้นกองกำลังนี้ได้ทำการสร้างโบสถ์ขึ้นที่ปากแม่น้ำโยโดะเพื่อใช้เป็นฐานบัญชาการ จนกระทั่งหลายปีต่อมาจึงได้เข้ายึดครองจังหวัดคางะและเมืองยามาชิโร่ และในที่สุดก็ตั้งเป็นรัฐบาลเอกเทศ ขึ้นปกครองพื้นที่ดังกล่าว และกลายเป็นกองทัพอิสระที่น่ากลัวที่สุดในเวลานั้น ในขณะเดียวกันในยุคเซ็นโกคุที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ตระกูลโอดะได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญ และเป็นกำลังหลักในการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น บทบาทนี้เริ่มต้นจากผู้นำตระกูลรุ่นก่อนอย่างโอดะโนบุฮิเดะ ซึ่งเป็นบิดาของโอดะโนบุนากะ ผู้ที่จะกลายเป็นตำนานในภายหลัง โอดะโนบุฮิเดะเกิดในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เดิมทีตระกูลโอดะนั้นเป็นเพียงตระกูลซามูไรเล็กๆ แต่ด้วยความสามารถในการนำทัพและวิสัยทัศน์อันยาวไกล โนบุฮิเดะสามารถเข้ายึดครองแคว้นโอวาริไว้ได้ และทำการปกครองดูแลอย่างเข้มแข็ง จนโอวาริกลายเป็นแคว้นที่ร่ำรวยและมีอำนาจมากแห่งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม โนบุฮิเดะไม่สามารถขยายดินแดนได้ไปไกลกว่านี้ เนื่องจากมีคู่แข่งคนสำคัญที่คอยจ้องจะเล่นงานเขาอยู่เสมอ ได้แก่ ไซโตโดซัน เจ้าอสรพิษเฒ่าแห่งมิโนะ ไดเมียวผู้เจ้าเล่ห์และฉลาดหลักแหลม เขาได้สร้างแคว้นมิโนะให้แข็งแกร่งและพังงาดขึ้นมาทาบชั้นตระกูลไดเมียวอื่นๆทั่วประเทศ นอกจากนี้เขายังคงขึ้นชื่อลือชาในเรื่องความโหดร้ายต่อศัตรูจนไม่มีใครกล้าต่อกร โอดะโนบุฮิเดะและไซโตโดซันจึงเป็นศัตรูที่ขับเคี่ยวกันมาอย่างยาวนาน อิมางาวะโยชิโมโตะไดเมียวผู้ทรงอำนาจที่ครอบครองดินแดนถึงสามจังหวัดทางตะวันออก ได้แก่มิคาวะ ซูรุกะ และโทโทมิ เพื่อเป็นการสงบสุขและสร้างไมตรีกับโดซัน เพื่อที่จะได้หันมารับศึกกับอิมางาวะโยชิโมโตะเพียงด้านเดียว โนบุฮิเดะจึงตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการสู่ขอเจ้าหญิงโนฮิเมะ บุตรสาวของไซโตโดซัน ให้แก่บุตรชายคนรองของเขา ผู้ซึ่งภายหลังจะขึ้นมาเขย่าหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในฐานะจอมมาร และเขาคนนั้นก็คือโอดะโนบุนากะ โอดะโนบุนากะ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ แม้จะเป็นบุตรชายคนที่สามของโนบุฮิเดะ แต่เป็นบุตรชายคนแรกที่เกิดขึ้นกับภรรยาหลวง ทำให้โนบุนากะมีสิทธิ์สืบทอดแคว้นโอวาริอย่างถูกต้องที่สุด ในวัยหนุ่มโนบุนากะมีชื่อเสียงด้านนิสัยที่แปลกประหลาด ไม่ทำตัวอยู่ในกรอบประเพณี มีนิสัยห่ามๆ จนได้รับฉายาว่าจอมแสบแห่งโอวาริ เขาได้รับมอบหมายให้ปกครองปราสาทนาโกย่าในแคว้นโอวาริตั้งแต่ยังหนุ่ม โนบุฮิเดะผู้เป็นบิดากังวลเกี่ยวกับอนาคตของบุตรชาย ผู้ที่เอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆเป็นอย่างมาก เขามองเห็นว่าโนบุนากะมีพรสวรรค์ที่แอบซ่อนอยู่ แต่แคว้นโอวาริกลับถูกโอบล้อมไปด้วยไดเมียวศัตรูที่ร้ายกาจ หากไม่ทำอะไรสักอย่าง ตระกูลโอดะอาจจะพินาศก่อนที่บุตรชาย จะได้แสดงความสามารถให้โลกเห็น โนบุฮิเดะตั้งใจจะยกตระกูลโอดะให้โนบุนากะได้ดูแล แต่ก็ต้องการควบคุมและทำให้เขาเหมาะสมกับการเป็นผู้นำมากกว่านี้ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกผู้ที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงโนฮิเมะแห่งมิโนะ โนบุฮิเดะจึงตัดสินใจเลือกโนบุนากะ โดยมีฮิราเตะมาซาฮิเดะผู้ที่โนบุฮิเดะนั้นไว้วางใจ ให้เป็นผู้ดูแลพฤติกรรมของโนบุนากะ และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญ ในการผลักดันการแต่งงานทางการเมืองในครั้งนี้ ชื่อเสียงด้านความแสบของโนบุนากะทำให้ไซโตโดซันเกิดความสนใจ และในที่สุดก็ตัดสินใจยกเจ้าสาวโนฮิเมะให้แต่งงานกับจอมแสบแห่งโอวาริผู้นี้ เพราะรู้สึกประทับใจในความบ้าบิ่นและความแหวกข้อของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็ได้สั่งการลับกับบุตรสาวว่าหากในอนาคตข้างหน้าโนบุนากะมีท่าทีว่าจะกลายเป็นศัตรูของตระกูลไซโต้ให้เจ้าหญิงโนฮิเมะสังหารเขาเสีย ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โอดะโนบุฮิเดะได้เสียชีวิตลง ทำให้ตระกูลโอดะนั้นเกิดความแตกแยกขึ้น แม้ว่าโนบุนากะจะถูกตั้งให้เป็นผู้สืบทอด แต่คนในตระกูลบางคนกลับไม่ยอมรับ โดยเฉพาะโอดะโนบุยุกิ น้องชายของเขา ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากญาติผู้ใหญ่ และแม่ทัพคนสำคัญหลายคน เช่นชิบาตะคาซึอิเอะ และฮายาชิฮิเดซาดะ โนบุนากะต้องใช้ความพยายามในการเอาชนะกองทัพของโนบุยุกิ และเหล่าญาติที่คิดจะก่อการกบฏ จนสามารถปราบปรามได้สำเร็จทุกครั้ง และในทุกครั้งที่การก่อการล้มเหลว ญาติมิตรที่เคยสนับสนุนโนบุยุกิ ก็หันเข้ามากับโนบุนากะมากขึ้น หรือไม่ก็ถูกสั่งประหาร แต่ตัวของโนบุยุกิรอดชีวิตมาได้ทุกครั้ง เพราะโนบุนากะเห็นแก่สายสัมพันธ์พี่น้อง และด้วยความขอร้องของมารดา แต่ในครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะจัดการทุกสิ่งให้จบสิ้น โนบุนากะจึงเรียกตัวโนบุยุกิให้เข้ามาพบ โดยทำทีว่าแกล้งเป็นป่วย และสังหารโนบุยุกิ น้องชายแท้ๆของตนเสียเอง การกระทำครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจอมมารที่แท้จริง เมื่อโนบุนากะสามารถกุมอำนาจในตระกูลได้อย่างเบ็ดเสร็จ และกลายเป็นเจ้าแห่งโอวาริที่แท้จริงแล้ว เขาก็ได้เตรียมพุ่งเป้าไปสู่การศึกครั้งสำคัญกับอิมางาวะโยชิโมโตะ ซึ่งจะเป็นศึกที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ และทำให้ชื่อของโอดะโนบุนากะได้ผงาดขึ้นมาเป็นที่รู้จักทั่วแผ่นดิน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามได้ใน อี พี สอง ครับ